ที่ก็จะเป็น เตาแก๊สนะคะ แล้วก็ที่วางจาน แล้วก็ ตู้เก็บของ ในครัว แล้วก็ อันนี้เป็นฮูดจริงๆเราไม่อยากได้ฮูดเพราะว่า ห้องครัวเราค่อนข้าง ระบายอากาศได้ดี แต่ว่า เขามีโปรโมชั่นซื้อฮูดแถมเตาแก๊สนะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์หลักของเรา ใส่หน้ากากสองชั้นร้อน ทำการ เจิมเฟอร์นิเจอร์ชิ้นแรก
อยู่นี่มันมันมืดแล้วครับ
นั่นอยู่ครับ
อ๋อที่จะไปนอกผมไปที่นู่นสักชั่วโมง
อ๋อได้ได้
ผมค่อยกลับมา
ได้ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูห้องเก็บของนะคะ รีวิวห้องเก็บของค่ะ ตรงเข้าประตู เข้าประตูตรงนี้ คนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง นี่ต้องก้มนิดนึงนะ แต่พอเข้าไปเรายืนได้เต็มเลย น่าจะสูงประมาณ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ได้ นี่ใต้บันไดเก็บของได้เต็มที่เลย หัวชน
เอาเอาน็อตดำไหมตัว น็อตดำนะ สีดำ น็อตขาวอะ น็อตขาวด้วย ไม่ใช่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสีดำด้วย
ตรงนี้เอาเหล็กออกแล้วก็ก่อทึบ เคาน์เตอร์ครัวของเราก็เสร็จ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เตาแก๊สเราจะเป็นแบบฝัง แล้วก็เดี๋ยวเหลือช่างมาเจาะ เจาะสายแก๊สท่อแก๊สออกไปเราจะ ตั้งถังแก๊สไว้ด้านนอกนะคะ แล้วก็ ตรงนี้อาจจะต้องมี ทำเป็นชั้นเองสำหรับวางของ จุกจิก เป็นชั้นไม้พเลทธรรมดา